สวัสดีครับวันนี้ หนึ่งตัวผู้เล่นที่อยากจะแนะนำคือริกกี้บรูซนะครับตัวฟรีจากจุดโทษ การเอาค่าพลังตามนี้เลยนะครับที่ผมได้อัพไว้ แผน Quick Counter จากโค้ชซาบี้อลอนโซนะครับหนึ่งจังหวะแรกครับที่ให้ไปชมกัน
Pushes it off him.
ผมตั้งริกกี้บรูซนั้นเป็น deep line นะครับ
Squeeze it through.
ให้
Conte.
อยู่ในกับ
And it's Messi.
ตำแหน่ง ช่วยกองหลังได้มากขึ้นนะครับ สังเกตครับจังหวะนี้ริกกี้บรูซวิ่งไปช่วยคาเซเลสนะครับ จิ้มขวาขึ้นมาทำลายจังหวะ แล้วก็ ตัวเองนั้นวิ่งขึ้นไปทางซ้ายนะครับเอ็มบัปเป้เห็นแล้วก็แทงบอลให้ริกกี้บรูซกระชากขึ้นทางกาบซ้ายไปนะครับ วิ่งหนีตัวกบไป จ่ายบอลให้กับเอ็มบัปเป้นะครับ ตำแหน่งของริกกี้บรูซนั้นคือ orchestrator นะครับควบคุมแดน กลางอีกหนึ่งจังหวะครับจังหวะนี้
Well, the idea was a good one. The execution of it, not quite so.
สังเกต ว่า
Well, that's down to...
ริกกี้บรูซนั้นจะอยู่ ตำแหน่งเดียวกับลายรับของกองหลังเลยนะครับ แล้วก็วิ่งไป ดักบอลได้คนแรกครับทำลายจังหวะเกม รุกของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างสมบูรณ์แบบ อีกหนึ่งจังหวะครับจังหวะนี้เลียว
Well, the defence proved
messi นะครับได้บอลกระชากมา โทนี่ดำไม่ทันแล้วนะครับริกกี้บรูซนั้นที่อยู่วงกลมสีแดงวิ่งตัดเข้ามานะครับ เพื่อที่จะมา ดวลกับลีโน messi นะฮะ messi จะเปิดเข้าไปแล้วริกกี้บรูซ แย่เท้าขวา match up ด้านทันพอดีนะฮะ
Last-ditch defending, but that'll do.
อีกหนึ่ง จังหวะครับนี่คือจังหวะโต้กลับของ อินเตอร์มิลานนะฮะ
The final seconds now.
เอ็มบัปเป้ป้ายมาครับลิงบรูซไม่ทันครับใช้ไหลต่อไหลเบียดกับแฟรงกิ้งเดยองนะครับ
Oh, time is
ชนะได้นะครับ
exceptional. He's shifting through the gears here.
กระชากขึ้น มาจ่าย เปปเป้ได้นะครับแล้วก็ เป็นประตูครับ
Interesting ball. Shot at goal! Yes, it is! Over and intercepts.
อีกหนึ่งจังหวะครับจังหวะ counter attack อีกครั้งหนึ่ง สังเกตนะครับริกกี้บรูซนั้นไม่รับบอลนะครับแต่วิ่งขึ้นหน้าไปครับ วิ่งขึ้นไปครับ ชไนเดอร์จ่ายบอลให้มาราโดน่า นะครับตอนนี้ริกกี้บรูซ วิ่งไปเส้นตรงนะ สังเกตนะครับเพื่อนๆ โอ้โหวิ่งฉีกปูโยเลยครับ จังหวะนี้คือเอ็ม บัปเป้จ่ายบอลเหนือมากครับ
Oh, and he's through the middle. Now it's Riqui Puig.
แล้วก็ เป็นประตูครับ
Face to face, and the shots! They've scored!
4 คูณ 100นี่ยังไม่ทันเลยนะ
Well,
ริกกี้บรูซนั้นเป็นนักเตะ
On the field.
อะคาเดมี่ของบาร์เซโลนาย้ายจากบาร์เซ
Now it's Maradona.
โลนามาอยู่กับ
He's played him through.
LA Galaxy ครับ
Hits one!
ริกกี้บรูซ
They've scored!